ก็สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตนะฮะ การใส่ ลำกล้องกับประกอบสไลด์ของ SIG P สามสองศูนย์นะครับ เป็นปืนโครงการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ที่ผมซื้อมาจากโครงการ กรมการปกครองนะครับ ที่เขาขยาย มาให้กับ ฝ่ายปกครองท้องถิ่นนะฮะ ก็ไปชมกันดูนะฮะ ปึ๊บอันดับแรกนะครับ อันดับแรกอันนี้ก็เป็นสไลด์นะครับ สไลด์ สไลด์แล้วก็อันนี้ก็เป็นลำกล้องนะครับ อันดับแรกเราก็ เสียบลงไปนะฮะ หันตัวนี้ขึ้นนะฮะ เสียบลงไปปึ๊บ อืม ปึ๊บ แล้วก็เอาเข้าร่องให้ได้นะฮะ เข้าร่องแล้วนะฮะ ปึ๊บ ก็อยู่ใน ในรางสไลด์ใช่ไหมครับ ก็อยู่ในรางสไลด์เสร็จปุ๊บ อันนี้ก็เป็นนี่ครับ เป็นสปริงชุดสปริงไว้ค้ำนะฮะสำหรับ เวลาลั่นไกแล้วก็ ตีเขาเรียกอะไรสไลด์กลับ หลังมาแล้วเราก็ มันเป็นชุดสปริงนะฮะ ก็ใส่ ปึ๊บ ใส่เอาเป็นด้านนี้นะฮะ ด้านนี้ไปด้านหน้านี่นะฮะ ผมก็ไม่ค่อยได้ถอดถอดเท่าไหร่นะว่าไม่ไม่ได้ใช้นานแล้ว ปึ๊บ อืมแล้วก็ใส่กดกดให้มัน ให้กับสุดตรงนี้นะฮะ ตรงที่มี ตรงนี้กดกดให้สนิทนะฮะ ปึ๊บ อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูที่ตัว อ่า ตัว โครงปืนนะฮะ โครงปืนก็ถ้าเป็นรุ่นของอ่าซื้อด้วย ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาจะตีทะเบียนตรงนี้นะครับ ตีอยู่ใต้ โครงไกตรงนี้นะครับ ก็ อันดับแรกก็กดตัวนี้นะฮะ ก็เหมือนเดิมนะฮะ ตัวนี้เป็นตำแหน่งถอดนะครับ ตำแหน่งถอดก็ให้อยู่นี่ที่ตำแหน่งตัวนี้นะฮะ ปึ๊บ อันนี้ก็การประกอบอย่างง่ายเลยนะครับ ค่อยๆนะ ตรงนี้มันจะมีรางอยู่นะครับนะมันจะมีรางอยู่เราก็ค่อยๆ ค่อยสไลด์ลงไปนะ เลื่อนสไลด์ลงไปนะ เลื่อน นะ เข้าร่องพอดีนะครับ ปึ๊บ เข้าร่องพอดีปึ๊บ ดันถอยหลังนะฮะ ดันถอยหลังปุ๊บ แล้ว กดตัวนี้ปุ๊บนะ กดล็อกนะฮะ ล็อกสไลด์เอาไว้เห็นไหมครับ ล็อกสไลด์ไว้ ปึ๊บ มันจะมีทั้งซ้ายทั้งขวานะฮะรุ่นนี้ครับ มีทั้งซ้ายทั้งขวา ปุ๊บ แล้วก็ นี่ฮะตัวนี้ ดันนะฮะ ดันให้ขึ้นให้มาอยู่บริเวณนี้นะฮะ เห็นไหมครับ อืม อยู่บริเวณนี้ แล้วก็ ปลดตัวนี้เลยนะฮะ ตัวนี้ แข็งนิดนึงนะครับ นะครับ เข้าแล้ว ครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ สวัสดีนะครับ